นี่ท้ารามทุกคนดูสิ คือฝนตกน้ำท่วมเราต้องกินแบบนี้นะเธอนี่ อันนี้จะเป็นอุ้ย
ไอ้บุกไอ้นี่
<laughs> ส้มได้แค่เจอตัวละ
แล้วก็
อันนี้จะเป็นมาม่าเซดาอันนี้จะเป็นจับนะเธอก๋วยจับมาม่า แล้วตอนนี้พี่วีอยู่ที่เคลื่อนไปเธอดูน้ำที่เยอะมาก เนี่ยต้องกินแบบนี้เดี๋ยวจะชิมให้ดูนะเธอนี่มีลูกชิ้น
อิ่มไหม
มันมีแบบมี feel ที่ดีมากแบบ ฝนตกแล้วตอนนี้มันหยุดไงแล้วก็มันมีน้ำด้วย อร่อย
ได้แล้วใช่ไหม
อร่อยอร่อยมากทุกคน คือแบบแล้วก็ในช่วงฝนตกอ่ะเราต้องกินแบบนี้ มันสำปะหลังเผามันสำปะหลังต้ม ubi bakar ubi kayu ubi gapo แล้วแต่ละ
กล้วยต้ม
ใช่กล้วยต้มอะไรใดๆที่เป็นหรือว่ากล้วยย่างก็ได้เหมือนกันอร่อยมาก
เขาจะไปดูปลาแล้วไปไหมไปดูปลา
ไปดูปลากันทุกคนครับตัว